สวัสดีนะครับเพื่อนๆ มาเดินออกกำลังกายกัน เดินเดินนะฮะ ว่าจะวิ่ง สองรอบมันจะไหวไหมนะฮะ ก็ 5 กิโลนะฮะ 5 กิโลเนาะ 5 กิโล ตอนกลางคืนนะพี่ ประมาณทุ่ม จะ 2 ทุ่มแล้วนะฮะ มาวิ่งเนาะ 2 ทุ่มนะ ประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม ทั้งปั่นจักรยานนะฮะ เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุ จักรยานเกี่ยวกันนะฮะ จักรยานเกี่ยวกัน เดินเดิน ถึงตรงมืดก็จะมืดสักนิดหนึ่งนะพี่นะ อันนี้เดินอยู่นะพี่นะ ไม่ได้วิ่งนะ <laughs> วิ่งก็คงสะเทือนเนาะ บรรยากาศนะ ให้ดูบรรยากาศนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะพี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาบูนะฮะ แล้วก็ร้านหมูกระทะนะฮะ นะ มีสถานที่ออกกำลังกายเยอะนะฮะ เต้นแอโรบิกก็มีนะฮะ อันนี้พรพระเดินนะพี่นะ เดินไปก่อนนะ วอร์มร่างกายก่อนนะ วอร์มร่างกายก่อนแล้วค่อยวิ่งนะ ให้มันอยู่ตัวก่อนนะ ถ่ายให้ชมเนาะพี่เนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะ เดินเดินนะ บรรยากาศ บรรยากาศ <laughs> ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเดินตามหลังอยู่นะฮะ แต่ไม่เยอะนะฮะ เพื่อนๆเดินตามหลังอยู่ไม่เยอะนะฮะ มันไม่เหมือนช่วงหัวค่ำเนาะ ช่วงหัวค่ำคนจะเยอะนะครับ ช่วงหัวค่ำคนจะเยอะนะ นี่แหละนะฮะ ฟังเสียงเขียดเสียงอันนี้ร้องไปนะฮะพี่ๆเนาะ อาจจะมีจุดมืดบ้างไม่มืดบ้างเนาะ บางจุดก็ไม่มีไฟนะฮะ ไม่มีไฟ ไฟไม่ทั่วเนาะ อันนี้จะไปเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะ เนี่ย บางแผงก็ติด บางแผงก็ไม่ติดนะฮะ มืดนิดนึงนะฮะพี่ๆจ๋า มืดนิดนึงเนาะ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่า เวลายามเย็น พรพระหลังจากที่ปิดร้านแล้วพรพระก็จะมาออกกำลังกายนะพี่ๆเนาะ วิ่งนะ รอบหนึ่งก็2 กิโลครึ่งนะ 2,500 เมตรนะ ก็คือ2 กิโลครึ่งนะฮะ2 รอบก็5 กิโลนะ เดินเดินเดินนะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะ อันนี้ ก็จะไม่ค่อยเห็นคนนะพี่ๆนะ เนาะ ก็จะไม่ค่อยเห็นคนนะฮะเพราะว่าคน วิ่งไปหมดแล้วนะครับ คนวิ่งไปหมดแล้ว เราก็จะเดินไปก่อนนะ เดินเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะวิ่งนะ ก็จะมีคนวิ่งอยู่นะพี่ๆนะ เมื่อตะกี้แกอยู่ด้านหลังพอนะที่แกวิ่งนำหน้าไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน นะฮะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระนะฮะ นี่ มีจักรยานกำลังปั่นมากันนะฮะ นี่ ก็จะมีปั่นจักรยานนะพี่ๆเนาะ โอเค พี่ๆจ๋าเดี๋ยว ไลฟ์นี้ คลิปนี้พรพระขออนุญาต ลงก่อนเนอะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ